เมื่อบัดนี้บุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมันหนักยิ่งกว่าภูผา หาแนวใดมาใส่กึ่งกันบ่มีได้เอง ให้ยอทูลเอาไว้เหนือหัวเหนือเกล้าเกศ มวลเภทภัยพยาธิฮ้ายสิมายม้างออกห่างกาย บูชาคุณพ่อแม่ไว้อย่าไหลลาดอกป่านี้พุ้นแล้ว มันสิมีเวรนำใส่กรรมให้เพมาง ทางงานการที่เฮาสร้างสิทำมาค้าบ่คล่องเด้อนางเด้อ คือจั่งมีแนวจอง เฮ็ดพอได้กะบ่ได้ มันดึงไว้ให้หลายเขิน บ่แม่นว่าสิเอิ้น โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เมื่อบัดนี้บ่แม่นว่าสิเอิ้นหาเพิ่นแต่ยามจน ยามขัดสนบ่เห็นทางจั่งนบหาให้มาช่วย บางคนรวยแล้วลืมทาน มัวทำงานจนลืมว่า ผู้ที่เลี้ยงเฮา